ตึกหลายๆ นะพี่อ้าย
สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคนพี่น้อง ไผอยู่เถียงแน่ อ้าว เออ มีแต่คนเดียว ว่าคนหนึ่งเป็นไผซั่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าแล้วว่าอีก มาถ่ายคู่มื้อพะวาน เฮ้ย เอฟซีว่าเต็งมักผัวอีสีเหรอเฮ้ย บาดนี่ <laughs> มาสิหัวซะดอก มื้อละเด้ เห็นแต่ย่องหะเด้วาน เออ ผัวอีสีนี่มันก็หล่ออยู่เนาะ หล่อใครก็มีอ่ะเด้เฮ้ย เว้ากันกับโตเด้
ว่าตัวมักผัวอีสี
เออ มัวแต่มัก หันมาดูพี่ ฮัดโถ
หล่อขนาด
ลากใส ความหล่อนี่ลากใสมา
พี่อ้าย ยายแปรเด้ ตาย คนเต็มหมอลำเรื่อง คือเฮาไปหากะมานี่นะ มาหนึ่งข่าวแล้วก็ไปโลด
พี่น้องเอ้ย ก็เว้าดีนำแหละเนาะพี่น้อง เฮาส่องบ่เห็นใจไผเนาะพี่น้อง ไผสิไปเว้าฮ้ายกับเขา <laughs> เว้าดีไว้ก่อนแล้วเว้ย ไผสิไปหาฮ้ายเขาเนาะ อุ้ย ส่องบ่เห็นใจคนได้พี่น้องเอ้ย เว้าดีเว้าม่วนนะ เสือหมากเขาบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ย คนเฮาไผสิไปฮ้ายเนาะ อุ้ย ส่องบ่เห็นใจก็ต้อง อุ้ย ต้องย่องไว้ก่อน เว้าดีไว้ก่อน ว้าย ดีหรือฮ้ายก็ในใจ 10 ผัวอีสียังมาส่ำผัวข้อยได้จังใด <laughs> ล้านผัวอีสียังบ่ส่ำผัวข้อยเด้อพี่น้องเอ้ย จะเว้าจังซั่น พันผัวอีสี ล้านผัวอีสียังบ่ได้สู้ผัวข้อยจักดี ความข้อยมักนั่น แขนอันต้อนอยู่มาหัวใจก็แม่นผัวโลด
นี่บักยอดนี่พี่อ้ายมาตึกซอย
บักยอดกับบักอึ่งบ่นะ ตึกสิกินน้ำแน่ เอานวลจันทร์เด้อ สอนนะว่าอยากกินกุ้งเด้ <laughs> ถ้าว่าย่าน <laughs> ย่านอัน เห็นย่องว่าผัวอีสีหล่อ ย่านบ่ใจหนังหายงาอยู่เคาะขาคอกหมู <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่ามันแต่อยากหัว ได้แล้วตัวหนึ่ง ได้จักโตแล้วก็ เออ ได้เลยฮะ
ผู้สาวมาบอกยายแปรเตรียมเด้อ หมอลำเรื่องเข้ามาเลย ว่ายังบ่มาแต่หากี่ซี
เยอะ ได้นวลจันทร์แล้ว เอาตึกหลายๆ นวลจันทร์นั่น
หันมา กางเกงในบ่ใส่ไปให้นะเนาะ
เลี้ยงนี่เนาะ
เออ ปลาตัวบักใหญ่
จักโตหาขึ้นมาพี่ เมียก็สิปิ้งปลาใส่ห่อข้าวให้เบิ่งหมอลำ คือสิได้กินอยู่ดอกคันผัวตึกน่ะ ให้พ่อตึกมื้อน่ะ คล้องถ่าจี้ ผู้ที่บ่ได้พ่อโต พ่อยืนตึกให้พ่อบ่ได้งม โอ้ย เหลือแต่โครงกระดูกตีกันพอพี่แป้ง <laughs> พยาน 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 พยานน้ำเปิดออก
ตัวใหญ่ปีกเพิ่นออกวะ ปลาบักมาม บักมาม
มา มา มาจับแม่
มา เพิ่นมา
เจ้ามันไปเลย พ่อเฒ่าโพดเอา เอาใส่ของที่พ่อเฒ่า เอาใส่ของเจ้าพ่อเฒ่า มันสิลงน้องแล้วพ่อเฒ่า มันแซ่บไปได้นี่เฮ้ย
แซ่บเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย บ่อยากสิว่าเอาความแซ่บ
ปลาใหญ่เบิดแล้วบ่พี่อ้าย
แล้วสิเบิดแล้ว
น่ะ คันผัวตึกก็ได้กิน คันพ่อตึกแล้วบ่ได้
บ่พี่อ้าย พ่อเฒ่าเจ้าลงมาแต่เช้าพุ
ลงน้ำได้เด้
ตา ถิ่มลง
บ่เงาะสิมาตึกบ่ฮะ
โอ้ย อ้ายไปตัดทรงผมหล่อมาให้ยายแปรเบิ่งหน่อยเด้อ ผมยาวเลย เอาแน่มา เขาจะลงว่าไผอันนั้นวะ
เดี๋ยวนี้กงจงอยู่วะ
จงจง
จงกงบ่แม่นจงกง
ถิ่มลง ถิ่มลง อาบน้ำนะ อ๋อ เฮ็ดกินแล้วสิส่งเมีย
เฮ้ย ซื้ออันจามไตไก่มาน่ะ สมาข้าวแท้
เอ็งกินคำหนึ่ง
กินคำเดียวตึงคายถิ่ม บ่ซ้ำมันห้องแม่เฒ่าน้อยเฮ็ด
มันบ่สุก มันบ่สุก
บ่ซ้ำมันห้องแม่อีหมูกเฮ็ดยังแซ่บกว่า สามไม้ อันสามไม้ 5,000
มันบ่สุก
คันโตอยากก็ไปซื้อนำลาวนี่ ลาวปิ้งมาขายสามไม้ 5,000 แถมแซ่บแถมใหญ่อีก
แล้วคือได้กำไร
ใหญ่ก็พอดีสมัยซองหั่นแหละเฮ้ย
แล้วคือได้กำไร
ก็ได้อยู่ อันนั้น อุ้ย 10 บาทซื้อข้าวๆ นะ
เองก็ซิมคำหนึ่ง อันนี้เด้อ ร้อยนี่เด้อ
ก็ต้นนั้นนะพอกินต้องปิ้งสุกใหม่ๆ ต้นไส้อั่วนะแซ่บนะ
ตัวนั้นน่ะแซ่บ
แซ่บปลอดภัยอะนะ
เองมักเห็นบ่ โตขึ้นสวรรค์เองยังฝากซื้อ เองยังบอกให้โตซื้อ กินบ่เบื่อนะเฮ้ย ตัวนั้นเนาะ
มันแซ่บ ขางาของงาของ
ก้อยก้อยก้อย เกือบบ่ได้สิแตก เอาของหมุนอีแงะเขา
เกือบบ่ได้สแต็ป
เนี่ย เอ้ย ไปแม่ลงไหลปลา ลงงุมปลาน่ะยอด มึงมาหยัง
โอ้ย
อยู่ในสายอันน่ะ คือบ่มาให้กูกินนะ
มาให้กินน่ะ มาพอยาดีไอนี่ฮัม โอ้ย ต้มมื้อแลงนะ มาให้กินหน่อยเด้อ เออ จักมึงสิให้กูกินอยู่ไสล่ะ จะกินอยู่ พอเซาดีไอจักบาทนะ เอ้ย บ่าวกรุงเทพฯ มึงมาถึงบ่ได้ก็หำ
เถิงละ
มึงบ่แม่นบ่าวกรุงเทพฯ บ่าวน้องชิโน่แล้วสิเนาะ
บ่าวน้องชิโน่ล่ะ
ทรงผมแบ่งฮีควายพี่น้อง หันมาดูหะ อย่างหล่อเลย
โอ้ ก็หล่อแล้ว
<laughs> ใต้หน้ามึงก็พาก <coughs> มึงได้ลงกรุงเทพฯ อีกติ
ลง
มื้อใดลง
หลังปีใหม่
มื้อแลงมึงได้ไปจัดนำเขาบ่
บ่
สิลงนำมึงบ่อีซีนะ
ลง
ลงแต่ถามว่ามันมีเงินลงบ่เท่านั้นแม่นบ่ เออ งาน
ก็อยากลง
งาน
งานน่ะมีอยู่
งานหยังอีซีสิไปเฮ็ด
ขายของในตลาด
พวง
วัน 400
มึงก็มีบัตรอยู่
มี
เนี่ย พวกอีซีได้สิลงนำซะ
จ้าว่า
โอ้ มีแต่อีซีลงนำมึงบ่
บ่แน่ใจอะเฮ้ย ย่านแต่มันบ่มีเงินลง มันก็เว้าสองคำ
อีกใจหนึ่งก็บ่อยากลง มันว่าน้ำเตียงนะ
กินอยู่นำตัวเองบ่วันหนึ่ง 400
กินอยู่นำตัวเอง
ห้องเช่าเขาซื้อ
มันคือ 450 มื้อได้ขายดี
เออ แถวใดน่ะ
เฮ้ย ตลาดที่เมืองก็ได้
โอ้ตลาดที่เมือง
เฮ้ย ตัวบางยอดมันคือคนทางใด
จากคนทางใดเฮ้ย มันหล่อได้
โอ้ ว่าไป
ไปยอมบางยอดหล่อ เจ้าข้าเชื่อติ้งหมากบางยอดอีกเนาะ
กูสิเอามันลงหนองนี่แหละ
ตีนยันให้เฮิบโลด ไอ้ยอดทรายเฮิบลงหา
แล้วเอิ้งรถที่รถมาพี่
ตัวไหนให้ขี้อายตัวกันง่าย ท้ายไปหาเล่นโทรศัพท์
หมดเท่านั้นแหละ ป้าน่ะสิมาว่าว่าเฮามักพวกอีซีพี่น้อง โอ้ย จะไม่สะอาดเนาะ
เฮามักบ่ เหยาะไปแน่เนาะเฮ้ย
โอ้ย ไปสิไปบอกกับเขา ไปส่อง
หายแต่ก็บ่ดีเขาสิขาเนาะ
จักหายจักดี เฮาส่องมันเห็นใจเขาได้
เว้าหยอกว่าอันนั้นก็ได้เนาะเนาะ ลูกหลานเจ้าของ
คือบ่ยอดว่าได้ดอก เอ้ยน้องตัวเอง
ใจเขาเด้
กูสิเตะมึงเพราะว่าอันนี้
มันเป็นเคยบ่ทันพอปีเนาะ พี่อ้ายนี่ก็ยังว่าแบบว่า
เอากระตุกกัน
หลายปีแล้วเนาะเฮ้ย เอาๆ ได้อีกแล้วเฮ้ย
โอ้ นวลจันทร์บ่ นั่นดิ เอาให้มันได้โลหนึ่ง ได้สิแบ่งกันคนครึ่งกับ
โลละ มึงมาซื้อใบแล้วมึงมาแวะอีซีซะบ่
มาได้นี่ละ สีออกมีใบยังเลยมา
ในเฮือนอีซีนี่
โอ้ย มันมึงถืออีซีต้มหรือบ่
ต้มมึงแล้ว เข้ามานั่นน่ะนะ
เออ มีอยู่
อ่ะ ตึกให้มันพอ ให้มันพอ เงี่ยงว่ากูก็สิบ่ได้สแต็กอีกแล้ว ว่าซั่น มาเอาเงินมาหยั่วกูอีกแล้ว กูก็สิอยากขายอีกแล้ว ว่าซั่น เขาว่าโลละ 100 ว่าซั่น คันกินซื่อๆ นี่ยังว่าสิได้แบ่ง ว่าซั่น อันนี้พอว่าโลละ 100 กูบ่ได้สแต็กแท้ๆ กูเลือกเงิน เงี่ยง แล้วแต่จิตใจเด้อ
เว้
ย ไม่เอาเขียวน่ะ บ่มักเขียว
เป็นจั่งใด
มันเขียว กินเขียวนะ มันอีหยังวะ มันเมา เคยกินละ
กูก็บ่ได้เหมือนกันเด้อเขียวนี่
เขียวน่ะบ่เอาเนาะเลย ขนาดน่ะสิซิมอยู่ อุ้มมันในอึ่ง อุ้มมันนะ มันอย่าให้อุ้มนะ อุ้มมัน กูมา กูสิมาลงน้ำไว้ อุ้มมา อุ้มมา เฮ้ย
เอื้อง อ้ายมึงบ่อันนี้นั่น แม่นติอ้ายมึงน่ะ
นี่แต่ขี้ตมน่ะ มึงเน่าอีน่ะ
ฮะ แม่นติ
น้องมันได้
บ่แม่นน้องมึงติ
เป็นน้องมัน
มา มา มันไปลงไปละ มีแต่ขี้ตมนะมัน โอ้ย มึงลงไปขายของนะแม่ มันจะอื่น
มันบ่ลงไปขายของดอก มันลงไปแหนแม่มัน
เปะเปะสามมื้อยังบ่มา
ล้างแล้วแล้ว เดี๋ยวมองก่อนเด้อ
เล่นหยอกกับอื่น
ได้อีกแล้วบ่
ตาใหญ่สงสัยอยากเบิดนะเฮ้ย
มันเบิดแล้ว บ่ได้อยากจังดิ
มื้อใดเพิ่นสิไปดูดน้ำมาเนาะ
โอ้ย น้ำยังหลาย ดูดมายังเด้
แต่กุ้มบ่กันเนาะเฮ้ย คือว่าอีซีขึ้นเทิง
อ่ะ ไล่ง่อยเทิง
4 โมงแปยังบ่ออกจากป่าสักที
นี่เด้ นี่แปกับ แปวางแผนไว้เลยนะ นี่แปสิฆ่าผัว
ขุดคุ้มไว้
ขุดคุ้มไว้แล้วเตรียมพางเงี่ยง เฮาเงี่ยงบ่ขึ้นเมือเทิงได้ ตายก็อยากตายอยู่เถียง แปก็เตรียมไว้แล้ว
ผมเลย
เฮ้ย ได้อีกแล้วเฮ้ย โอ้ย ได้กินปิ้งปลาแท้ๆ มื้อแลงนี่ ไปกินซี้นอยู่บ่อนนั้น งานแจกมาอยากฮากว่ะ
ยังบ่ได้แตะจักคำ
น้ำลายปูปากกันมันติดยมติดยา หัวกะวิน แต่บ่ได้กินดิบนะ คันพอทางเงี่ยงตึกน่ะได้กิน
มาหาเนี่ยเหรอ เช้านั่งเหรอ โอ้ย มันก็นั่งบ่ได้ มันต่อเครื่อง
จะตึกเอาปลาเก่าตัวเองกับบ่จัก
ยังปลาเก่า
ห่วย ออกแต่ของเลย หน้าของก็มีแต่หลุดกับหลุด หมากออกหมากอื้อก็งามบ่แหละ กินยาดีไอเนี่ยมันละกรอบ พายายแปรมาพี่น้อง